เจอกันคือเก่าจ้ากับบุญนภาบ้านสวนจ้าทุกคน ไอ้ดังๆนี่บ่แม่นหยังเด้จ้าเป็นเครื่องบินจ้าเครื่องบินเพิ่นสิบินตรงไปอู่ตะเภาเนาะจ้ะเนาะ สนามบินอู่ตะเภานั่นเองจ้ะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นไม้ตัดสดเด้อจ้ะเหมือนเดิมจ้า สำหรับต้นไม้ที่สวนเนาะก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าแดดร้อน ทุกๆสวนน่าจะเจอเนาะปัญหาที่เราต้องเจอก็คือประมาณนี้จ้ะทุกคน อันนี้ก็คือปัญหาที่บุญนภาต้องเจอเนาะก็คือใบไหม้ เนื่องจากว่าบุญนภาเลี้ยง บอนเลี้ยงต้นไม้เนาะปลูกต้นไม้ในแดดจ้ะ แดดร้อยฝนร้อย ลมล้าน <laughs> อันลมล้านเปอร์เซ็นต์ผุนละจ้ะพี่น้อง นี่แหละคือปัญหาที่บุญนภาต้องเจอเนาะ ใบก็จะไหม้ประมาณนี้จ้ะ ใบไหม้ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใดๆก็แล้วแต่เนาะใบไหม้จ้ะใบไหม้ ซึ่งน้องเขาก็จะไหม้ ใบแก่ๆเนาะจ้ะใบแก่ๆอันนี้ไม่ต้องเสียดายเนาะนภาก็สามารถตัดทิ้งได้เลยจ้ะ อันนี้ก็คือ Hawaiian Punch Hawaiian Punch นี่เขา สามารถปลูกในกระถางได้จ้ะสามารถปลูกในกระถางได้สามารถปลูกลงน้ำได้จ้ะเป็นบอนที่แบบเลี้ยงง่ายจ้ะ เลี้ยงง่ายแต่ถ้าเลี้ยงปลูกที่แดดเนาะสีเขาจะชัดเจนประมาณนี้จ้ะถ้าปลูกในแดดลอยนะจ๊ะเนาะสีแดงมันก็สิออกแบบเข้มจังสีเลยจ้ะสีแดงก็จะเข้มอย่างนี้จ้ะถ้าปลูกในร่มจ้ะสีแดงก็จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ถ้าปลูกในร่มเนาะใบเขาจะสวยเนาะ ใบเขาจะสวยจ้ะใบเขาจะสวยมากๆจ้ะเนาะ อันนี้ก็สำหรับน้องจ้ะเป็นไม้ตัดสด เป็นไม้ตัดสดสำหรับน้องที่ สุพรรณบุรีจ้ะผ้าต้องใส่มีดประมาณนี้เนาะจ้ะ เพราะว่ามีดเล็กๆนภาใช้ไม่ได้เลยกับสวนนภาจะมีดเล็กๆน้อยๆใส่บ่ได้จ้ะเพราะว่าไม้เพิ่นหน่อใหญ่เนาะ ไม้เพิ่นหน่อใหญ่เนื่องจากว่าไม้หน่อใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคัตเตอร์หรือว่ามีดที่แบบตัดกิ่งทั่วไปแบบ แยกหน่อทั่วไปนภาทำไม่ได้เลยจ้ะนอกจากใหญ่ๆอย่างนี้จ้ะเนาะเพิ่นจังสิบ่หักนภาก็จะแบบ ตัดเอาแบบเง่าใหญ่ที่สุดเลย อยู่ใส่ละบุญนภาอยู่ใส่ละบุญนภา นี่เลย นี่เลยนภาก็จะได้เง่าใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะทุกคนจ้ะ นี่นภาก็จะได้เง่าใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะอันนี้150 บาทจ้า นี่คือใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นแค่เพียงว่าที่สวนทำเท่านั้นเนาะจ้ะที่สวนเนี่ยจะไม่มีเคล็ดลับจะไม่มีสูตรจ้ะจะแบบสิบ่มีสูตรอีหยังเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> สิบ่เฮ็ดอีหยังให้มันวุ่นวายเลยจ้ะที่สวนเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะขุดๆเสียบๆจิ้มๆจุ่มๆ <laughs> ต้นไม้ก็สามารถงามได้เนาะบางทีบางครั้งเราพิถีพิถันอะไรมากเกินไปจ้ะเราพิถีพิถันอะไรมากเกินไปต้นไม้เพิ่นก็สิซ้ำอ๋อยได้จ้ะพี่น้องเพิ่นก็สิมาร้องงองแงงซะเด้จ้ะแต่ที่สวนนี่ไม่จ้ะ ก็ถามว่าทนุถนอมไหมทนุถนอมค่ะทำด้วยความรักค่ะเฮ็ดแบบ ทำแบบ เต็มที่จ้ะเบิ่งเลยจ้ะ เบิ่งความสูง ความสูง ทำเต็มที่เลยจ้ะสำหรับต้นไม้เนาะแบบ ใส่ใจเต็มที่จ้ะใส่ใจเกินร้อยประมาณนี้เนาะจ้ะ สูงสูงใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะ อันนี้ก็ประมาณมิตรกว่านะคะ ทุกคน ประมาณนี้เลย เนาะ ประมาณนี้เลยจะเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> เห็นอยู่เนาะจ้ะโอ้ยมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้อง วันนี้ร้อนมากๆเลยจ้ะ อันนี้ลักษณะที่ว่า Hawaiian plant เนาะจ้ะ Hawaiian plant นี้สามารถปลูกลงในกระถางได้จ้ะสามารถปลูกลงในกระถางได้ สามารถปลูกลงน้ำได้ และสามารถปลูกบนดินได้เนาะจ้ะ ลงพื้นดินได้เลยต้องนั่งพับเพียบอย่างดีคนนี้จ้ะ สำหรับหน่อไว้ลาวาเนาะน้องเพื่อนก็จะติดแม่เลยเนาะ ในตระกูลที่ตระกูลบอนโคโลคาเซียทั้งหลายแหล่ไว้ลาวาก็จะเป็นอีก พืชชนิดหนึ่งที่แบบค่อนข้างจะแยกยากนิดหนึ่งจ้ะเพราะว่า ใบ ลำต้น นอเพิ่นนะจ๊ะ นอเพิ่นก็สิแบบติดแม่ขนาดเลย ติดแม่มากๆเลยจ้ะ ก็จะแยกยากนิดนึง สำหรับไว้ลาวาเนาะ อันนี้สำหรับเปลือกมาจากกาบนภาก็จะลอกออกอย่างนี้เลยจ้ะ เพื่อจะไม่ให้น้องเพิ่นเน่าในนี้เนาะนภาก็จะลอกออกประมาณนี้เลยนภาก็สิลอกออกแนวนี้เลยได้จ้ะ อันนี้ก็ โอ้ย จังไดล่ะพี่น้องอยากเติบอยู่ได้จ้ะ ติดแม่ขนาดจ้ะ หน่อน้องเพิ่นก็จะติดแม่มากๆเลยเนาะโอ้ยมีดก็คือเป็นตาย่านค่ะพี่น้อง เป็นจังใดล่ะคะบุญนภา เธอจะเอาออกได้ไหมบุญนภา จังซี่เลยเนาะจ้ะพี่น้องอัน <coughs> โอ้ย โอ้ย มันเป็นจังไดพี่น้องมันเป็นจังไดมันเป็นจังไดแบบอันประมาณว่าจังซี่มันต้องถอนอยู่บ่พี่น้อง <laughs> โอ้ยมันคือเป็นสงอกสงแงกแท้เนาะบัดนี้เนาะบุญนภา บุญนภาเธอห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามไข้ห้ามเป็นห้ามตายเชียวนะบุญนภา <coughs> อยู่ไสล่ะพี่น้องคือบ่เห็นล่ะพี่น้อง คือบ่เห็นล่ะจ้ะพี่น้อง คือเป็นส่งยากอยู่นี่ล่ะจ้ะ แล้วกันเด้อ แต่ว่าสิติด คือแบบน้องเขาจะอยู่ติดแม่มากๆเลยจ้ะทุกคน ติดแม่ขนาดเลย ถ้าแยกขาดนี่คือแบบไม่ได้รากเลยได้ล่ะ บุญนภาต้องคุเลคุเลเยอะๆหน่อยเนาะ ถามว่าการแยกต้นไม้นี่ยากไหมไม่ยากค่ะบ่ยากเลยก็บ่ง่ายจ้ะ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไป ใช่ล่ะ เอา ก็จะเป็นประมาณนี้โอ้ย นี่เลย โอ้ย นี่เลยจ้ะ ก็จะประมาณนี้ อีกอันนึง โอ้ตัวนี้สวยจ้ะ ตัวนี้สวยค่ะทุกคน ตัวนี้สวย สำหรับฮีรูเบจ้ะฮีรูเบนี่ก็จะเป็นไม้ที่แบบชอบแจ้งๆจ้ะ แต่ถามว่าปลูกแดดร้อยได้ไหมแต่สำหรับที่สวนบุญนภาปลูกแดดร้อยจ้ะ ซึ่งใบเขาก็จะประมาณเท่าเดิมเนาะใบก็จะไม่เกิดการเสียหายเพราะว่านภาปลูกตั้งแต่เด็กๆจ้ะปลูกตั้งแต่แรกๆแล้วจ้ะใบเขาก็จะ เหมือนเดิมจ้ะไม่ว่าต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ของบุญนภาที่สวนก็ค่อนข้างจะเป็นแดดร้อย ตอนที่เราออกใหม่ๆเนาะมันก็จะประสบปัญหาเช่นเดียวกันจ้ะใบไหม้ใบเหี่ยวใบอะไรประมาณนี้จ้ะ ก็สำหรับที่สวนแล้วก็ตอนนี้เขาปรับตัวได้แล้วค่ะทุกคนเขาก็เลยยังสวยสะพรั่งเหมือนเดิม แต่ท่านใดที่สนที่เอฟต้นไม้ไปแล้วเนาะ ก็แนะนำยังไม่ควรเอาออกแดดเด้อเพื่อจะให้น้องเขาพักตัวสัก 3-4 วันหรือว่า5 วันได้จ้ะสำหรับไม้ที่นภาชำอย่างนี้แล้วเนาะ จ้ะอันนี้ก็คือ สามารถปลูกแดดได้จ้ะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องเขาอยู่ในร่มก้านใบก็จะไม่แข็งแรงเด้ออ่อนๆปัวเปียเขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะก้านใบก็จะไม่แข็งแรงแต่ถ้าปลูกในแดดแบบแดดล่ำไรหรือว่าแบบกลางแจ้งอะไรประมาณนี้ค่ะใบเขาก็จะก้านใบก็จะแข็งแรงเนาะก็จะทรง สง่ามีพลังอย่างนี้เลยจ้ะ อันนี้สำหรับฮีโรเบจ้ะ สำหรับวัสดุการห่อนะคะก็จะเป็นอันนี้เนาะก็ขุยมะพร้าวสับล้วนๆเลยจ้า ที่บุญนภาจะห่อตุ้มไปเนาะ อันนี้นภาผสมน้ำยาเร่งรากแล้วจ้ะ ก็ใส่เข้าไปเพื่อว่า ให้เพิ่นซุ่มเนาะจ้ะให้มันซุ่มซื่นสันเด <laughs> ก็ ขั้นตอนการห่อ กะบ่มีอย่างหลายเนาะจ้ะก็ไม่มีอะไรมากมาย คือจริงๆแล้วนภาต้องตัดใบเนาะนภาต้องลองดูกล่องว่ากล่องสูงแค่ไหนก็ประมาณมิดหนึ่ง80หรือว่า80เซนประมาณนี้จ้ะ ก็เหมือนเดิมจ้าวัสดุเหลือใช้เนาะรีไซเคิลจ้ะนภาก็จะมาห่อ นภาก็จะมาห่อ เนี่ยลงก่อน สำหรับต้นใหญ่จ้ะ แล้วก็ ถุงจ้ะ ถุงพลาสติกจ้ะถุงแบบไหนก็ได้เนาะจ้ะถุงพลาสติก ก็เอากระดาษลงค่ะทุกคน กระดาษลงแนวนี้เนาะจ้ะ เอากระดาษรองเพื่อจะให้น้องรักษาความเย็นจ้ะความเย็นความชุ่มชื่น ก็จะประมาณนี้กระดาษห้องก่อนเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราก็เอาขุยมะพร้าวลง ขุยมะพร้าวสับลงจ้ะพอประมาณเด้อ แล้วก็เอา นี่เลยเป็นไม้ตัดสดจ้ะ ไม้ตัดสดเนาะ ลงไปเลยตะแคงตะแคงจ้ะตะแคงสักหน่อย ก็จะอุ้ย อย่างเนาะ จ้ะแล้วก็โปะข้างบนอีกทีหนึ่งจ้ะ เพื่อว่าบ่ให้รากเพิ่นแห้งเนาะจ้ะเนาะ เพื่อจะไม่ให้รากน้องเขาแห้งจ้ะ ก็จะประมาณนี้ นะคะก็จะ ใส่ด้วยกระดาษอีกรอบหนึ่ง รักษาความเย็นเนาะ จะประมาณนี้จ้า นี่เลย ปิดด้วยสกอตเทปจ้า เหมือนเดิมจ้ะ แล้วก็จะทำวนไปวนไปเนาะจนเสร็จสิ้น อันนี้ก็ จะเป็น ไว้ลาวาจ้ะไว้ลาวานี่นภาก็ต้องตัดใบเด้อจ้ะ อันนี้สำหรับไว้ลาวาเนาะนภาก็ต้องตัดใบออก ก็ทำเหมือนเดิมจ้า ใส่นี้ลงไป ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยลักษณะการแพ็คเนาะอันนี้สำหรับ ฮิลูเบจ้ะฮิลูเบประมาณนี้เด้อจ้ะลักษณะการแพ็ค ของบุญนภาไม้กระถางเนาะเบื้องต้นจ้ะนภาก็จะมีกระดาษจ้ะ กระดาษเนาะเป็นรีไซเคิลจ้ะกระดาษเก่าไม่ใช่กระดาษเก่ากระดาษเราซื้อมานี่แหละของกล่องกระดาษเนาะ กล่องเบียร์หรือกล่องอะไรก็ได้จ้ะเราก็จะมาตัด นะคะก็จะมาตัดเพื่อที่ กลัวว่าน้ำมันซึมออกมาเนาะเราก็จะแปะอย่างนี้จ้ะใส่ ใส่ในถุงแล้วก็ เอากระถางวางเด้อจ้ะ เพื่อว่าบ่ให้น้ำเพิ่นรั่วออกมาเนาะจ้ะป้องกัน กันไว้ดีกว่าแก้ ที่มันแย่แล้วจะแก้ไม่ทันนะก็จะประมาณนี้จ้ะ อันนี้ก็ตัดอีกจักหน่อยการแพ็คก็ไม่ได้ยากแต่ทุกคน ทำวนไปวนไปนี่ค่ะประมาณนี้เด้อจ้ะ แล้วก็ถุงจ้ะ ถุงใส่ลงไปเลยก็จะประมาณนี้เนาะ นี่เลย นะคะก็จะใส่ 2-3 ใบคนเด้อจ้ะ เพื่อว่า ถือเพื่อว่าน้ำมันหัวเนาะจ้ะ ถือเพื่อว่าน้ำหัว อันนี้เลย ก็จะประมาณนี้เด้อ นี่เลยจ้า แพ็ควนไปวนไปค่ะทุกคน ประมาณนี้เนาะ นี่เลย การแพ็คต้นไม้ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากจ้ะ ประมาณนี้เลย วนไปวนไป เป็นอันเสร็จสิ้น ก็จะประมาณนี้เรียบร้อยจ้า โอเคเดี๋ยวนะคะแพ็คลงกล่องก่อนเนาะ การเตรียมกล่อง ก็จะประมาณอย่างนี้เด้อแพ็คไม้สดจ้ะนะคะก็จะสอด เชือกฟางใส่ในกล่องประมาณนี้จ้า ด้านหลังก็จะล็อกด้วยเชือกฟางแล้วก็จะล็อกด้วยสกอตเทปอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค แล้วเราจะมาใส่ไม้ตัดสดกัน เบื้องต้น เราก็จะใส่ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดก่อน น่าจะเป็นต้นนี้ ต้นนี้ เอาวิสัย ไม่พอ จำเป็นต้องตัดใบเนาะ อันนี้จำเป็นต้องตัดใบ จำเป็นต้องตัดใบนะคะ เราก็จะตัดใบเลย เข้าได้เข้ากล่อง นี่ จะตัดใบ ประมาณนี้ ต้องคุณฮาวาเอียนคัน หลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เด้อ อันนี้นะคะล็อกอย่างดีจ้ะ ที่ว่าแบบเรียงๆกันขึ้นมาอย่างนี้ คือเราล็อกอย่างดีค่ะ ไม่มีการขยับเขยื้อนเนาะ จะไม่มีการที่ว่าแบบร่วงลงมาแล้วหักอะไรประมาณนี้จ้ะ สำหรับใบนะคะก็ไม่ได้ห่อเด้อจ้ะ เพราะว่าห่อตุ้มอย่างดีแล้วค่ะ ใบนี้พอไปถึงลูกค้าก็ใบก็ยังจะเหมือนเดิมอยู่เนาะ ใบก็ยังจะเขียวอย่างนี้เหมือนเดิม ก็เหมือนกับเราอบไปเนาะจ้ะ ก็ในนี้ถ้าเกิดว่าเป็นใบแก่ก็อาจจะเหลืองค่ะ ก็ไม่เป็นไรก็สามารถตัดทิ้งได้เลยจ้ะเนาะ โอเค เดี๋ยวแพ็คก่อนเนาะ อันนี้ก็คือกิจวัตรประจำวันของแม่ค้าเนาะจ้ะ ก็บุญนภาก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ก็ทำวนไปวนไปวนไปเนาะจ้ะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นค่ะ ทุกทุกวันจ้ะ มื้อใดมีรับออเดอร์ได้หลายกันนภาบางมื้อก็ตี 1ตี 2จ้ะ จั่งสิได้หยุดพักเนาะจ้ะ ก็จะตื่นขึ้นมาอีกทีก็ประมาณตี 4อีหยังประมาณนี้จ้ะเนาะ สำหรับแม่ค้าอย่างบุญนภาจ้ะ เป็นแม่ค้าเด้อจ้ะ เป็นแม่ค้าจ้ะ ถามว่าเมื่อยบ่มีความสุขจ้ะ มีความสุขหลายจ้ะ เพราะว่าวันๆเรามีออเดอร์เข้ามาเนาะ เราก็อยากทำต้นไม้ให้ลูกค้าแบบรับออเดอร์เข้ามาแล้ว เราก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นให้มันทันเวลาเนาะจ้ะ ถ้าสมมุติว่าคือจั่งมื้อนี้เนาะจ้ะ นภาก็ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 4พู้นเนาะ จ้ะตื่นตี 4มาเนี่ยถึงตอนนี้ก็แพ็ควนมาวนมาเรื่อยๆจน นี่ก็สิเที่ยงคืนเลยจ้ะพี่น้องจ้ะนภาก็อาจสิบ่แล้วเนาะค่ำคืนนี้จ้ะ ก็สำหรับมื้ออื่นเช้าพ้อกันใหม่เด้อจ้ะเดี๋ยวนภาก็สิแพ็ควนไปวนไปเนาะจ้ะ ส่วนสำหรับที่ว่ากล่องที่นภาแพ็คเสร็จแล้วในคืนนี้เนาะรอบเช้าจ้ะ รอบเช้าไปรษณีย์เพิ่นก็สิมารับจากบุญนภาไปเนาะจ้ะประมาณ 10 โมงเช้าเนาะแล้วก็สิเป็นรอบแลงอีกเทื่อหนึ่งจ้ะรอบแลงก็ 3 โมงครึ่งอิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะไปรษณีย์เพิ่นก็สิเข้ามารับเอามื้อละ2เทื่อจ้ะ ก็มารับที่สวนเลยจ้ะถ้าสมมุติว่าวันไหนนภาไม่ได้แพ็คเนาะจ้ะแบบว่าแพ็คน้อยจั่งซี้ถ้านภาจะออกไปธุระปะปังจ้ะนภาก็จะถือไปนำจ้ะถือไปด้วยเนาะถือไปนำจ้ะ ถือไปส่งที่ไปรษณีย์เลยแบบว่า3-4กล่อง5กล่องอิหยังก็ว่าไปเนาะสูตรเร่งด่วนอะไรประมาณนี้จ้ะ สำหรับไปรษณีย์ที่มารับที่สวนเนาะจ้ะ กะนภาก็สิบางมื้อก็ที่บอกเนาะจ้ะบางมื้อมีน้อยนภาก็สิไปส่งเองจ้ะบางมื้อมีหลายนภาก็สิให้เพิ่นเข้ามารับเอาเนาะจ้ะก็วันละ2รอบจ้ะวันละ2รอบหมายถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเนาะ ถ้ามีรับออเดอร์เข้ามามากๆจ้ะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อสำหรับลูกค้าที่ F มาจ้ะที่ลูกค้าที่สั่งจอง มันแนมไม่เห็นแล้วค่ะทุกคน <laughs> นภาก็สายตาบ่ดีเดะจ้ะ นภาเป็นคนสายตาสั้นจ้ะพี่น้องค่ะบ่แนมไม่เห็นเลยจ้ะแนมไม่เห็นเลย ถ้ากลางคืนอย่างงี้แบบเรามองไม่ค่อยเห็นเนาะจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับค่ำคืนนี้ก็บุญนภาก็กราบขอบพระคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวนภาก็จะแพ็ควนไปวนไปอิหยังประมาณนี้ล่ะจ้ะจนกว่าสิแล้วพู้นล่ะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ ส่งเพื่อนๆเข้านอนส่ง FC เข้านอนเนาะจ้ะก็สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์จ้า
อยากพับ แผ่นฟ้าเข้ามาสักครึ่ง ให้ความคิดถึงไม่เหนื่อยเกินไป ในการตามหา เธอที่เคยเคียงใกล้ แต่วันนี้อยู่ไกลจนสุดสายตา อยากเขียนถ้อยคำไว้บนก้อนเมฆ เพื่อเธอ เกิดเหงาแล้วมองบนฟ้า จะเห็น อักษร หัวใจฉันเขียนไว้ว่า รักเธอเกินกว่าฟ้าเดียวบรรยาย